ข้อนี้บอกว่าในห้องเรียนนะครับคุณครูพบว่ามีนักเรียนคนหนึ่งทำแจกันตกแตกโดยมีนักเรียนที่ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ทำเนี่ยห้าคน คุณครูทราบว่านักเรียนห้าคนนี้พูดความจริงหนึ่งประโยคนะครับ และพูดเท็จหนึ่งประโยค คือคนคนหนึ่งเนี่ยต้องพูดหนึ่งประโยค ถูกแล้วก็พูดหนึ่งประโยคผิดนะแล้วก็มีประโยคที่แต่ละคนพูด พี่ไม่อ่านนะเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันทีเดียวจากข้อความทั้งหมดนะสรุปได้ว่าใครเป็นผู้ทำแจกันแตกนะครับมีนักเรียนห้าคนใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็มีมีห้าคนเรา list ออกมาเลยห้าคนนะครับก็คือคนแรกนะถ้าเกิดกรกฎเนี่ยเป็นคนทำแตก นะครับ เนาะถ้าเกิดกรกฎเป็นคนแตกนี่คือคนที่หนึ่งก็ได้ กรกฎต้องบอกคุณครูว่าชนินอ่ะเป็นคนทำ ชนินเป็นคนทำอันนี้เป็นประโยคที่เท็จถูกไหมครับ คณิษฐาไม่ได้เป็นคนทำอันนี้เป็นคนที่พูดจริง ถูกไหมเนาะอันนี้จริงนะ อ่ะคราวนี้คณิษฐาบอกคุณครูว่า คุณากรไม่ได้เป็นคนทำอันนี้ถูก กรกฎเป็นคนทำอันนี้ก็ถูก ไม่ได้ละไม่ได้ละเนาะเพราะว่ามันจะต้องถูกอันหนึ่งผิดอันหนึ่งนั้นกรกฎเนี่ยไม่ใช่เป็นคนทำละนะครับถ้าคณิษฐาเป็นคนทำเอาใหม่ถ้าคณิษฐาเป็นคนทำนะอ่ะพี่ลบที่ที่ไอ้นี่ที่การตรงนี้ไว้ ลบก่อน เนาะ ถ้าคณิษฐาเป็นคนทำชนินเป็นคนทำก็ผิด คณิษฐาไม่ใช่เป็นคนทำก็ผิด ไม่ได้ละถูกไหมครับอ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่สองคือคณิษฐา ไม่ได้ละ ทีนี้ต้องเป็นคุณากรบ้าง คุณากรบอกว่าชนินเป็นคนทำผิดคณิษฐาไม่ใช่เป็นคนทำอ่ะถูก เนาะ คุณากรไม่ได้เป็นคนทำผิดกรกฎเป็นคนทำผิด ถูกไหมงั้นก็ไม่ใช่ละถูกไหม โอเคเราก็ไล่อย่างนี้แหละไปเรื่อยๆโดยที่ติ้งต่างว่าเออถ้าคนนี้เป็นคนทำอ่ะมันจะได้ตาม condition หรือเปล่านะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นการจับเท็จนะนี่ที่พี่เรียกว่าการจับเท็จ จันทนาจันทนาชนินเป็นคนทำผิดคณิษฐาไม่ได้เป็นคนทำถูกนะครับคุณากรไม่ได้เป็นคนทำเนี่ยถูกนะครับกรกฎเป็นคนทำผิด คณิษฐาเป็นคนทำนะผิดชนินไม่ได้เป็นคนทำถูกเนาะ คุณากรเป็นคนทำผิดกรกฎไม่ใช่เป็นคนทำถูก จันทนาเป็นคนทำถูกกรกฎเป็นคนทำผิด อ้าวใช้ได้แล้วนี่เพราะฉะนั้นต้องเป็นจันทนาแน่นอนนะครับพี่ขอกาจันทนาไว้เลยเนาะแต่ว่าเราลองตรวจสอบคุณชนินอีกคนหนึ่ง นะครับเราคนตรวจสอบคุณชนินอ่ะลบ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  ลบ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  ลบนะ จริงๆน่าจะเอาอย่างลบอันใหญ่กว่านี้เนาะ พี่ขออันใหญ่กว่านี้เอาแบบบึ้มบึ้มเลยดีกว่าบึ้มบึ้มนี่ ไม่เห็นบึ้มจริงเลยอะ ไม่เห็นบึ้มเลยโอเคไม่เป็นไร ชนินนะครับ ชนินเป็นคนทำถูกนะครับคณิษฐาไม่ได้เป็นคนทำก็ถูกนี่เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ถูกปะงั้นตอบจันทนาถูกต้องแล้วโอเคเนอะอ่ะไปดูข้อต่อไปกันครับ